ตอนนี้นะคะนินพาเพื่อนๆมาถึงสวนดอกไม้แล้วจ้า โอ้โห กินขาดสุดๆ เต็มไปด้วยธรรมชาติมากๆ แล้วความสวยของเขานะบอกเลยว่าเหมือนกับอยู่ต่างประเทศเลยทีเดียว อันยอง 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 ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวไม่ซ้ำทาง ใครนะคะที่ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะ นั่งรอเลยค่ะ อยู่หน้าทีวี แล้วไปเที่ยวไม่ซ้ำทางกับนีนกันดีกว่าค่ะ แล้วในวันนี้นะคะนีนจะพาเพื่อนๆไปชิคไปชิลพร้อมรับกับบรรยากาศหนาวๆ winter season แบบนี้ค่ะ และแน่นอนค่ะว่าหน้าหนาวต้องนึกถึงอะไรเอ่ย แน่นอนค่ะ ต้องนึกถึงภาคเหนือนะคะ แล้วในวันนี้ค่ะ นีนพาเพื่อนๆมาเที่ยวไม่ซ้ำทางที่จังหวัดเจียงใหม่เจ้า และสถานที่สุดฮิตนะคะ ที่ใครก็ไปแต่ว่าเราเนี่ยจะพาไปเที่ยวแบบไม่ซ้ำทาง นั่นก็คือม่อนแจ่มนั่นเองค่ะ แล้วในวันนี้นะคะนินจะพาเพื่อนๆไปเจอทั้งความงาม ความน่ารักแล้วก็ความชิลค่ะ เพราะที่แรกนะคะที่นินจะพาไปนั่นก็คือยิ่งยงสวนดอกไม้ค่ะ ที่นี่นะคะ เป็นทุ่งดอกซาเวียค่ะ สวยสดงดงามเหมือนกับสวนดอกไม้ลอยฟ้าเลยล่ะค่ะ และที่ที่สองนะคะ นั่นก็คือบ้านแกะแม่ขิค่ะ ที่นี่นะคะนินจะพาไปเจอกับความน่ารักของเจ้าขนปุยกับเจ้าแกะ และที่สุดท้ายนะคะ นินจะพาไปจบทริปด้วยความชิลที่ WTF Coffee Camp ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นร้านกาแฟสไตล์แคมป์นะคะ และที่สำคัญนะคะ อยู่ริมน้ำตกด้วย โอ้โห จะชิลแค่ไหนจะเย็นแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ แล้วในวันนี้นินมาในธีม Winter Season 1 วันที่ม่อนแจ่มค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าจะสนุกแค่ไหน ไปเลย ตอนนี้นะคะนินพาเพื่อนๆมาถึงยิ่งยงสวนดอกไม้แล้วจ้า งงใช่ไหมคะ แล้วดอกไม้มีไหนไม่เห็นสักดอกเลย <laughs> นี่ขอบอกก่อนนะคะว่ายิ่งยงสวนดอกไม้เนี่ยจริงๆเนี่ยจะต้องขึ้นไปอีกค่ะ แต่ว่าทางสวนเนี่ยเขาแนะนำว่าให้เราเนี่ยมาจอดรถตรงนี้ดีกว่า เพราะว่า 500 เมตรก่อนถึงสวนเนี่ยทางค่อนข้างอันตรายเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะคะเขาเลยแนะนำให้เราเนี่ยนำรถมาจอดที่นี่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ บ้านหนองหอยใหม่ แล้วเดี๋ยวเขาเนี่ยจะมีรถจากทางสวนมารับเราค่ะ แล้วก็ขึ้นไปส่งเราแล้วก็ลงมาส่งเราด้วยเช่นเดียวกัน ถึงแล้วค่ะ ยิ่งยงสวนดอกไม้ ถึงแท้แน่จริงแล้วเจ้า สุดลูกหูลูกตา เหมือนเราเป็นเจ้าหญิงอ่ะ แล้วนี่คือสวนของเราที่ daddy เราปลูกให้กับเราแบบเนี้ยโอ้โห สวยมากเลย และนี่ขอบอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นดอกซาเวียค่ะ ก็คือถ้าดูเป็นแบบร้ายๆแม่มดแม่มดหน่อยก็จะเป็นสีแดงใช่ไหมคะ หรือว่าถ้าเป็นลึกลับลึกลับหน่อยเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงเงี้ยอุ้ย กลางดงดอกซาเวียสีม่วงที่ดูมีความลึกลับ สดใสมากมาก ลึกลับว้าว
너처럼 맞는 친구는 없어. I no need to say a word. Favorite 영화도 favorite 음식도 같아. 지금 이 노래도 춤추고 싶잖아.
และนี่นะคะบอกเลยนะว่าไฮไลท์ที่นี่เนี่ยไม่ใช่มีแค่เจ้าดอกซาเวียนี้เท่านั้นนะคะ เพราะอย่างที่นินบอกคือที่นี่เนี่ยเหมือนกับสวนดอกไม้ลอยฟ้า แล้วเขาก็มีสะพานนะคะ เป็นทางเดินเนี่ยให้เราได้เดินรอบสวนดอกไม้เลยอัสลา อัสลา นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะนินพาเพื่อนๆเดินสะพานนะคะ รอบสวนเห็นไหมคะคือโอ้โห วิวสุดลูกหูลูกตามากๆ แล้วเขายังบอกอีกนะคะว่าถ้าเรามาในช่วงเช้านะคะ จะมีหมอกด้วยเหมือนกับสวนดอกไม้ลอยฟ้า เพราะว่าเขามีทะเลหมอกนั่นเอง เพื่อนๆลองจินตนาการดูสิคะ เราอยู่ในดงดอกไม้ แล้วข้างล่างเนี่ยเต็มไปด้วยทะเลหมอกเหมือนกับปุยเมฆเหมือนกับเราเป็นนางฟ้าตัวน้อยๆเลยล่ะค่ะ <laughs> เจ้าอยู่ม่องได้ วู้ฮู้ อุ้ยน้องขึ้นอันนี้ ทันทาดาดันทัน ทาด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 ันหมายเลข 23 เชียงใหม่ <laughs> โอ้ สำหรับใครนะคะที่มายิ่งยงสวนดอกไม้นะคะ หรือว่าใครจะไปสวนดอกไม้ที่ไหนเนี่ยนินก็แนะนำว่าอย่าพยายามไปจับหรือว่าไปโดนตัวเขานะคะ เพราะว่าเขาก็จะช้ำแล้วก็ล้มตายแล้วสุดท้ายเนี่ยคนที่มาข้างหลังเนี่ยจะไม่เห็นความสวยงามใครไปสถานที่ไหนเนี่ยก็ช่วยดูแลน้องๆกันด้วยนะคะยังไงนะคะ ใครที่อยากตามนินมาเที่ยวไม่ซ้ำทางที่ยิ่งยงสวนดอกไม้ที่นี่ก็อย่าลืมค่ะ ถ้าใครขับรถไม่แข็งก็จอดรถไว้ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองหอยใหม่นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะมีรถรับส่งค่ะ เป็นไงคะ นี่แค่ที่แรกเท่านั้นกับ1วันในม่อนแจ่มมันยังไม่จบเท่านี้ค่ะ มันยังไม่ได้มีแค่ความสวยงามเท่านี้นะคะเฮ้ย โอ้
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
ถึงที่ที่2กันแล้วค่ะกับบ้านแกะแม่ขิค่ะ ความพิเศษของบ้านแกะที่นี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นฟาร์มแกะแห่งแรกที่ม่อนแจ่มแห่งนี้ค่ะ แล้วความสวยของเขานะบอกเลยว่าเหมือนกับอยู่ต่างประเทศเลยทีเดียว เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรให้เราได้ชมกันบ้างได้ดูกันบ้าง ได้ชิคได้ชิลกันบ้าง เข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ <laughs> นี่เห็นไหมคะบรรยากาศด้านหลังสีเขียวกับท้องฟ้าตัดกันสวยสุดๆเลยค่ะ เราต้องออกกำลังกายบ้างนะคะ อยู่แต่บ้าน เดินแค่นี้เหนื่อยแล้ว ด้านหลังนี้เนี่ยเขามีคาเฟ่เล็กๆด้วยค่ะ ซึ่งในคาเฟ่นะคะก็จะมีทั้งเครื่องดื่มของหวาน จะมีอะไรให้เราได้ชิมกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า ก่อนที่เราจะไปเล่นกับน้องแกะกันค่ะ ขี้ชะมดได้ยังเอามาทำกาแฟได้ แล้วก็จะเอากาแฟขี้แกะค่ะ ซึ่งไม่จริงพูดไปเรื่อย มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะนีนขอเติมพลังทั้งของหวานแล้วก็เครื่องดื่มที่คาเฟ่แห่งนี้ก่อนนะคะ ซึ่งสิ่งที่นีนเลือกมาชิมพร้อมกับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยบอกเลยว่า อร่อยแน่ๆค่ะ เพราะว่าแค่หน้าตาเนี่ยก็น่ารักมากๆเลย นี่คือเค้กแกะ3สีนะคะ มีทั้งสีชมพูน้ำตาลและก็สีครีมเลยค่ะ กาแฟคือมีความเข้มข้นมากค่ะ นินว่าสิ่งที่มันว้าวคือ มันมีความหวานของตัวเก๊กฮวยตามมากับกลิ่นกาแฟค่ะ ต้องลองนะคะ อร่อยมากค่ะ นี่ ปกติก็เคยกินแต่เก๊กฮวย ไม่เคยกินเก๊กฮวยโซดาเลย อู้ ปกติเราจะเคยกินแต่เก๊กฮวยที่เป็นเก๊กฮวยนุ่มๆในปาก เป็นรสชาติที่แปลกใหม่ เหมือนเปาะแปะในปากอะค่ะ สดชื่นมากกว่ากินเก๊กฮวยปกติที่ไม่มีโซดานั่นเอง เอาล่ะ เรามาชิมของหวานกันดีกว่า แล้วเขาบอกว่าเค้กทั้งหมดนะคะ เป็นเค้กโฮมเมดเลย หอมมาก มาที่นี่ต้องสั่งจริงๆ มันเลิศมาก นุ่มละมุน ไปไหนอ่ะ ไปแล้วเหรอ บ๊ายบาย เดี๋ยวก่อน พี่รอน้องก่อน พี่รอน้องก่อน รอ แป๊บนึง ตอนนี้นะคะนินก็กำลังทำกิจกรรมป้อนอาหารน้องแกะอยู่นะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมที่เราสามารถอาบน้ำแกะก็ได้นะคะ และพิเศษที่สุดเลยค่ะ ก็คือการเป็นแม่ทูนหัวของแกะค่ะ เขาบอกว่าแกะที่นี่เนี่ยมีเยอะมาก บางตัวเนี่ยยังไม่มีชื่อเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครเนี่ยอยากจะตั้งชื่อน้องแกะนะคะ นินอยากจะตั้งชื่อให้ว่าน้องต้นสนอย่างเงี้ยเราก็สามารถตั้งชื่อได้ แคโรลฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าแกอย่าแย่งจากมือแคโรล บาบาเรียน ตอนนี้นะคะน้องแกะก็มาเยอะมากๆ เดี๋ยวนินขอตัวไปเล่นกับน้องแกะแล้วก็ให้อาหารอีกแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ที่ 3 กันดีกว่าค่ะ กับ W เราอยู่กับปุยนุ่น โอ้ มานอนกับปุยนุ่นเลย ขวัญใจ
พี่นินขอสวยๆหน่อย
เออ เปิดหน้ายิ้มยิ้มสวยๆให้อาหารแกะสวยๆเออเสื้อเสื้อขอเสื้อขอเสื้อ
โอ้ยหน้ามาก็ชุดไปชุดก็หน้ามา
ถ้าใครจะมานะคะแล้วอยากถ่ายรูปสวยๆนิดแนะนำอย่าหาเสื้อคอปกใหญ่มาก มันจะทำให้เราดูเป็นกิ้งก่า <laughs> ห้ามกระโดด เราโยกไปพร้อมกัน เอาไปทางซ้าย เอาไปทางขวา เอาไปทางซ้าย เอาไปทางขวา อ้าว คนดูไปพร้อมกันโยกซ้าย
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility Powering the Future Empowering the People ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
ทุกคนคะถึงที่สุดท้ายแล้วจ้า นินบอกเลยนะคะว่าที่สุดท้ายเนี่ยโอ้โห กินขาดสุดๆเพราะว่าเต็มไปด้วยธรรมชาติมากๆความเขียวชอุ่มคือเหมือนแบบเรานั่งอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติสุดๆค่ะและนินพาเพื่อนๆมาที่ WTF Coffee Camp ค่ะหรือว่า Waterfall Coffee Camp นั่นเองค่ะที่นี่นะคะเขาอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติสุดๆๆๆๆไปเลยจะลงใจโยนทิ้งความหนักใจไปกับน้ำได้เลย สวัสดีเจ้า ข้างในสวยมากค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะนินก็เข้ามาในร้านแล้วค่ะ ในโซนนี้นะคะเขาก็จะเป็นโซนของอาหารคาวนั่นเองนะคะ คือที่นี่เนี่ยนอกจากจะมีเครื่องดื่มแล้วยังมีอาหารให้เราได้ทานด้วย ขอสั่งกันนะคะ เอาล่ะ มาดูที่ของคาวก่อนดีกว่าค่ะ และที่นี่เลือกมานะคะนี่เลยเป็นข้าวซอยเนื้อเจ้านี่เขาก็จะเสิร์ฟมานะคะ เป็นตัวข้าวซอยนะคะ เส้นกรอบแล้วก็เป็นของแบบผักเคียงนะคะ เป็นผักดองนั่นเอง ส่วนตัวพิซซ่าค่ะเขาก็เป็นของขึ้นชื่อที่นี่เหมือนกัน ซึ่งหน้า signature ของที่นี่นะคะ นั่นก็คือนี่เลยหน้าข้าวซอยไก่ค่ะ และเป็น half นะคะ ก็คือนินสั่งอีกครึ่งนึงเนี่ยมาเป็นหน้าไส้อั่วค่ะ โอ้โห น้ำลายแตกสุดๆ ดูค่ะ เนื้อชิ้นใหญ่มาก ดูโอ้โห น่าทานสุดๆเลย ต่อไปกันดีกว่าค่ะ นี่ก็คือตัวพิซซ่านะคะ ตัวหน้าไส้อั่วนะ อีกหน้าหนึ่งนะคะ ก็เป็นหน้าข้าวซอยไก่นั่นเอง เขาก็มีการฟิวชั่นนะคะ เอาอาหารพื้นถิ่นใช่ปะแล้วก็เอามาฟิวชั่นกับ ตัวพิซซ่า นี่อูด โอ้โห ดูชีสเขาค่ะ แปลกใหม่มาก แล้วมันว้าวมาก นินชอบความลงตัวของทุกอย่าง ไม่มีอะไรโดด ไม่มีอะไรแหลมออกมา คือทุกอย่างแบบ กลมมาก อร่อยมาก มากมาก โอ้โห พูดคำว่ามากได้เปลืองมาก เอางี้เรามาที่ของหวานกันเลยดีกว่า ที่นินเลือกมาก็เป็นครัวซองราสเบอรี่นะคะ แล้วก็ครัวซองอัลมอนด์โหไส้เขาแน่นมาก กรอบ หอม มัน และติดด้วยความเปรี้ยวค่ะ อร่อย อร่อยมากเลย อยากร้องไห้มันอร่อย ที่นี่คือ 10 10 10 10 10 10 ให้ 10 ไปเลยคืออร่อยทั้ง เมนูของคาวของหวานรวมถึงเครื่องดื่ม ตอนนี้นะคะนินอยู่หน้าจุดไฮไลท์ของ WTF Coffee Camp แห่งนี้ ทุกคนคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับ Winter Season 1 วันที่ม่อนแจ่มของนีนในวันนี้โอ้โหถ้าใครตามนีนมาเที่ยวไม่ซ้ำทางในวันนี้นะคะนินว่าจะได้ทั้งแรงกายแรงใจหรือว่าบางคนอาจจะได้ inspiration ในการกลับไปทำงานหรือกลับไปใช้ชีวิตแบบอย่างเต็มที่แน่นอนแล้วในวันนี้นะคะนินพาเพื่อนๆไปทั้งหมด3ที่ด้วยกันค่ะเราไปดูกันว่านินพาเพื่อนๆไปที่ไหนบ้างที่แรกที่นินพาไปนะคะก็คือยิ่งยงสวนดอกไม้ค่ะที่นี่นะคะนินพาไปเจอความสวยงามความสดชื่นและสีสันของดอกไม้ที่มาช่วยเติมเต็มความสดใสให้กับชีวิตสุดๆเลยนะคะและที่ที่2นะคะนินพาไปเล่นน้องแกะเจ้าขนปุกปุยกันค่ะที่บ้านแกะแม่ขี่ค่ะที่นี่นะคะบอกเลยว่าแกะเนี่ย friendly มากก็คือติดคนมากให้อาหารก็ได้นะคะจะไปอาบน้ำก็ได้ถ่ายรูปกับน้องแกะก็ได้แต่ว่าสิ่งที่นินชอบตรงนั้นเลยนะนินว่าบรรยากาศเขาว่าเหมือนกับอยู่ต่างประเทศเลยแล้วเขาบอกนะคะว่าถ้าใครมีโอกาสได้ไปเนี่ยไปช่วงเย็นๆก็สามารถไปนั่งแคมป์ได้และที่สุดท้ายค่ะ WTF Coffee Camp ค่ะที่นี่คือธรรมชาติจัดเต็มสุดๆเลยเสพบรรยากาศรวมถึงอาหารและเครื่องดื่มที่นี่เนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะก็สามารถตามนินมาเที่ยวไม่ซ้ำทางได้นะคะแล้วในวันนี้ค่ะนินใช้งบไปเพียงแค่ ส่วนใครนะคะอยากตามนินมาเที่ยวไม่ซ้ำทางเนี่ยกดสแกน QR code ได้เลย ส่วนใครนะคะที่สแกน QR code ไม่ทันเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงไปค่ะ แค่ search Facebook นะคะ หรือจะเข้า YouTube ก็ได้ search ว่าเที่ยวไม่ซ้ำทางค่ะ เท่านี้นะคะก็จะได้เห็น โอ้โห สถานที่เที่ยวไม่ซ้ำทางเยอะแยะมากมาย ทั้งตัวนินเองและก็พี่โจอี้ด้วยค่ะ และในครั้งหน้าค่ะนินจะพาไปชิคไปชิลไปเที่ยวไม่ซ้ำทางและสัมผัสภูมิปัญญาชาวบ้านที่ไหนเนี่ยติดตามกันได้นะคะ อย่าลืมค่ะ เที่ยวทั้งที่อยากให้คุณเที่ยวไม่ซ้ำทาง แล้วไว้เจอกันใหม่เทปหน้านะคะ วันนี้นินลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ ว้าว
King Power ฉลองตรุษจีน 13 วัน 13 คืน พบกับขบวนมังกรสุดยิ่งใหญ่ และทัพศิลปินชื่อดัง พร้อมโชว์ตระการตาจากแดนมังกร พบกันวันที่ 6-18 กุมภาพันธ์นี้ที่ King Power รางน้ำ ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ
Amarin Tiwi.